มาพ่นสีพ่วงข้างสีแดงแรงฤทธิ์ พ่วงข้างของเราก็จะมีหลายราคาครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง ห้าพันห้าร้อย บาท รวมติดตั้ง ราคามันแตกต่างกันด้วยอะไรนะ ราคาเนี่ยแตกต่างกันความหนาของเหล็ก แล้วก็แตกต่างกันด้วยฝาท้ายครับ ถ้าหากใครต้องการฝาท้ายก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก สามร้อยห้าสิบ บาท จากราคา สามพันเก้าร้อย บวกเพิ่มไปอีก สามร้อยห้าสิบ บาท จากราคา สี่พันสองร้อย บวกเพิ่มไปอีก สามร้อยห้าสิบ บาท ประมาณนี้ ถ้าใครต้องการฝาท้าย แต่ถ้าใครไม่ต้องการฝาท้าย ก็จะอยู่ที่เซ็ตราคา สามพันเก้าร้อย บาท เริ่มต้นนะ เออ มีหลายราคานะครับ มีทั้งหมดประมาณ สามสี่ ราคา เดี๋ยวรายละเอียดนะจะมาชี้แจงอีกคลิปหนึ่ง สีเราก็จะพ่นนะฮะ พ่นตอนที่แดดออก แต่ว่าพ่นสีทีไรเนี่ย แดดมาแป๊บเดียว นอกนั้นฝนเอ้ย นี่แหละ <laughs> ช่วงหน้าฝนก็จะลำบากหน่อยในการทำงาน สีเราก็ใช้เป็น เอ่อ ตัวพ่นสีนะกาพ่นสีในการพ่นเราไม่ได้ทานะ เพราะว่ามันเสียเวลาครับ ทากว่าจะเสร็จนะ เมื่อก่อนก็ใช้แปรงทา มันเสียเวลาครับ มันนานเสร็จเนาะ พอใช้ไอตัวกาพ่นสี กาตัวนี้ก็ใช้ดีครับเพื่อนๆ ราคาไม่แพงด้วยครับ ใครที่สนใจพ่วงข้างก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้